สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในกิจกรรมเขียนตามคำบอกนะคะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เด็กๆเตรียมดินสอยางลบและไม้บรรทัดเรียบร้อยแล้วหรือยังคะ เตรียมให้พร้อมนะคะ และก็อย่าลืมว่าเราต้องเขียนวันที่กันทุกครั้ง วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรายังเขียนเครื่อง อ่า ตัวเลขซึ่งเป็นกำกับคำนะคะ ตัวเลขกำกับคำ ยังเป็นเลขไทยอยู่นะคะ เขียนเลขหนึ่งถึงเลขเก้า ตัวบรรจงนะคะ พยายามเขียนช้าๆนะคะ แล้วก็บรรทัดรองสุดท้าย เด็กๆยังเขียนเป็นชื่อของตัวเองอยู่นะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมจะเริ่มเขียนตามคำบอกกันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะเริ่มบอกคำที่หนึ่งนะคะ คำที่หนึ่ง เนื้อเย็น เนื้อเย็น คำที่สอง คำที่สอง แม่ทอง แม่ทอง คำที่สามค่ะ คำที่สาม คำว่า เล่น เล่น คำที่สี่นะคะ คำที่สี่ มันเป็นสระลดรูปค่ะ คำที่สี่ คำว่า คน คน คำที่ห้าค่ะ ละมุน ละมุน คำที่หกค่ะ คำที่หก เนื้ออ่อน เนื้ออ่อน เสร็จหรือยังคะ ต่อด้วยคำที่เจ็ดค่ะ คำที่เจ็ดคำว่า อ้อน อ้อน อ้อนนะคะ ต่อไปคำที่แปดค่ะ คำที่แปดคำว่า กิน กิน นักเรียนอย่าลืม สะกดคำไปด้วยนะคะเวลาเขียน แล้วก็พูดตามคุณครูไปด้วย กิน ต่อไปคำที่เก้าค่ะ คำที่เก้าคำว่า นม นม เด็กๆเขียนเสร็จเรียบร้อยกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วอย่าลืมตรวจทานกันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองช่วยตรวจให้คุณครูด้วย หากมีคำไหนผิดนะคะ อย่าลืมว่าเมื่อกากบาทผิดแล้ว เว้นสองช่องนิ้วนะคะ แล้วเขียนคำที่ถูกลงไปด้วยตัวของนักเรียนเองนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมเขียนตามคำบอกของคุณครู เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันในวันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ